อาหารเจ็ดชนิดที่ช่วยให้การตั้งครรภ์ง่ายขึ้น อาหารที่สมดุลและมีประโยชน์อาจช่วยให้การเจริญของทั้งในหญิงและชายดีขึ้น อาหารต่อไปนี้อาจช่วยให้การตั้งครรภ์ง่ายขึ้น กล้วย โพแทสเซียมในกล้วยนอกจากจะช่วยเรื่องความดันโลหิตแล้วยังสามารถช่วยในเรื่องการมีบุตรยากด้วย กล้วยมีวิตามิน บี หก ซึ่งทำหน้าที่รักษาระดับฮอร์โมนและประจำเดือนให้เป็นปกติ หากได้รับวิตามินในปริมาณที่ไม่เพียงพออาจทำให้คุณภาพของไข่และเชื้ออสุจิไม่ดี แครอทนอกจากจะช่วยเรื่องสายตาแล้วยังสามารถเรื่องประสิทธิภาพของเชื้ออสุจิได้ การกินแครอทช่วยให้คุณภาพและปริมาณของอสุจิเพิ่มขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ไอศกรีม ไอศกรีมไขมันเต็มช่วยเรื่องการตกไข่ในผู้หญิง งานวิจัยในวารสารฉบับหนึ่งพบว่าผู้หญิงที่กินไอศกรีมหนึ่งก้อนอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ลดการไม่ตกไข่ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในทางตรงข้ามการกินไอศกรีมไขมันต่ำอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการมีบุตรยากได้ ผักใบเขียว ถั่วเลนทิว สัตว์ทะเลที่มีเปลือก ขนมป้งโฮลวีท